วันนี้เข้าครัวกับแม่ศรีแพรกันจ้า วันนี้เราพามาแกงเห็ดเด้อค่ะ แกงเห็ดรวม นี่ เห็ดตาบ อันนี้เขาเรียกเห็ดยูคาขาว หอมนี่เห็ดอันนี้นะหอมมาก แกงแซ่บจะได้นี่ แล้วก็ได้เห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งข้าว ใส่ยอดบวบ ผักอีตู พริกยังไม่ได้ตำ คิดเยอะจ้ะแกงเห็ดรวมใส่ยอดบวบแซ่บเด้อ น้ำเดือดแล้ว คิดที่เขาตำได้มาคิดได้กระเทียมได้หอมแดงได้เกลือ ใส่ลงไป เดี๋ยวน้ำมันเดือดแล้วเราจะมาเสิร์ฟเห็ด น้ำเดือดแล้ว ใส่เห็ดลงไป ใส่ลงไปเลย ครัวบ้านนอกเฮา แกงซะนี่ละ แซ่บเพื่อไม่ซื้อก็ลองเอ็ดเบิ่งเด้อ อย่าหาว่าคิโตะเด้ เฮ็ดไปหามาเองเด้อค่ะนี่เห็ดตาบเห็ดตาบ มามามันเนี่ย เห็ดเราสุกแล้วเราก็ นี่ ขึ้นอยากขึ้นอยากโอ้ยตกซะเนาะตกซะเนาะ เอ้ยยอดบวบของเราใส่ลงไปเลย นี่ ยอดบวบของเรา เก็บสดๆจากสวนเลยค่ะปลูกเองนะคะ ปรุงอร่อย น้ำปลาสองสามรอบพอเดี๋ยวมันจะเค็มเพราะเราต้องซื้อน้ำปลาแดะนำ ของเราเนี่ยจ้ะเทสเนละมืออีกข้างนึงก็ถือกล้อง พอ นี่ พอดี อืมน่าอร่อย อันนี้นะ ย้าแกงสุกินจ้ะแต่ก็ว่าย้าแกงสุกินแล้วก็เลยขึ้นเยอะ ก็พาเดี๋ยวไปหาเก็บเห็ดมาแล้วก็เด็ดยอดผัก มาโบบอยู่แต่นา มาแกงเดี๋ยวปล่อยให้มันเดือดจะข้าวก่อนให้มัน ยอดบวบพอสุกแล้วเราก็ละเสิร์ฟผักอีตู ผักอีตูคือใบแมงลักนะคะ นี่ สุกแล้ว เสิร์ฟผักอีตู ผักนางตูเว้าพิษโอ้เว้ามีมอนแท้เนาะ ผักนางตูหรือใบแมงลัก ใส่ให้มันหอม อืมน่ากินน่ากิน แกงเห็ดรวม มีเห็ดตาบหรือเห็ดโคน เห็ดผึ้งข้าว แล้วก็เห็ดยูคาขาว แล้วก็ยอดบวบ แล้วก็ใบแมงลัก ผักนางตู่ อืมหอมแต่ ซิมเบิ่งกัน จางหน่อยนึง เดี๋ยวเติมน้ำปลาสักหน่อยนึงแล้วก็ ตักกินได้เลยบัดนี้ สุกแล้วสุกแล้วแกงเห็ดของเรา ตาแซ่บบ่พี่น้อง ไปกินข้าวบัดนี้ โอ้เดี๋ยวเด้อโอ้ยยอดบวบกะ ไอฮ้อนๆ อืม เอาตกละตกละ เอาใส่มือซอย นางตู่ เป็นไงเป็นไงน่ากินไหมนี่ นี่ มาเด้อกินข้าวน้ำเดียวเด้อโอ้น่าอร่อยน่าอร่อย ไปไปกินข้าววันนี้แล้วล่ะ เดี๋ยวพ่อใหญ่ลิ้นละหายนอนทาเยอะเข้าอยู่หั่นนะ